ตอนนี้ checklist นะครับนโยบายที่รัฐบาลเคยบอกไว้จะกระชากค่าครองชีพ กระชากลงนะค่าครองชีพก็พวกค่าไฟก็ลดให้แล้วไฟรถไฟฟ้าก็มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเรื่องน้ำมัน
ค่ะ อ่าฮะ
จะเอายังไงบ้างดีเซลลดไปแล้วหลายคนบอกอ้าวแล้วคนที่ไม่ได้ใช้ดีเซลล่ะ
เบนซิน
จะได้มีโอกาสกับเขาบ้างไหมเนี่ยนะครับรองนายกพีระพันธุ์ครับบอกมาแล้วฮะมาแล้วจะให้เป็นของขวัญสามเดือนเออแต่จะเป็นกระเป๋าไหนยังไงเนี่ยนะฮะคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคครับก็บอกว่าไอการลดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดลงลิตรหนึ่ง สองบาทห้าสิบสตางค์ภายใต้โครงสร้างราคาน้ำมันตอนนี้ครับรัฐก็อยากจะสนับสนุนราคาน้ำมันในการช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าราคาน้ำมันต้นทางมาจนถึงปลายทางราคามันต่างกันเพราะฉะนั้นก็คือเราขอลดรายได้ภาครัฐก็แล้วกันก็เป็นการทำเฉพาะหน้าไปก่อนท่านก็ว่าแบบนี้ซึ่งในการทำงานระยะยาวก็ต้องดูสิ่งประกอบปลายทางว่า เออแต่ละช่วงอ่ะมันจะลดได้หรือเปล่าแล้วมันต้องเป็นธรรมด้วยนะซึ่งนายกก็กำชับมาแล้วว่าอย่าลดแค่ดีเซลเบนซินก็ต้องดูแลด้วยเป็นนโยบายรัฐนะครับกรอบเวลาอ่ะรองนายกบอกคงต้องเหมือนน้ำมันดีเซลตรึงเอาไว้สามเดือนฮะเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อสรุปว่าจะยังไงไอการลดคือมันอย่างที่บอกมันมีสองส่วนนะกระเป๋าภาครัฐกับกระเป๋าเอกชนคือจะลดภาษีไหมหรือจะใช้ใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือจะใช้ทั้งภาษีทั้งกองทุนน้ำมันครับ
ค่ะ
น้ำมันอันนี้เราก็ได้หารือก็ใช้น้ำมันดีเซลเบนซินที่ต่ำสุดก็คือเก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ครับเหมือนกับดีเซลเราก็ใช้ตัวที่ต่ำสุด
ตัวราคาที่จะลงมาได้เท่าไหร่แล้วเอาเงินมาจากไหนคะ
อันนี้ก็ต้องดูที่รายละเอียดว่า เราจะใช้ในส่วนโครงสร้างที่เป็นอาจจะต้องเป็นส่วนของภาษีกับกองทุนก่อนเริ่มต้นเพราะโครงสร้างปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วคิดว่าจะลงได้สักกี่บาทคะ
ก็เป้าหมายคือสองบาทห้าสิบ
ต้องใช้โครงสร้าง
ครับเป้าหมายนะแต่ว่าก็ต้องดูว่าหน่วยงานอื่นเขาจะรับได้แค่ไหนอีกทีหนึ่งก่อน
จะใช้กองทุนน้ำมันหรือว่าจะใช้ภาษี
ก็คงจะต้องมาดูอาจจะต้องช่วยๆกันละครับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องช่วยกันเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ครับ ก็มีแหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดประมาณสักเจ็ดล้านลิตรต่อวัน
อืม
ถ้าเกิดจะลดให้สองบาทห้าสิบมันก็ต้องช่วยสามเดือนก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะคืออย่างที่บอกว่ามันมีหลายคนหลายส่วนนะที่จะมีส่วนร่วมเช่นหนึ่งก็คือในโครงสร้างราคาน้ำมันมันมีภาษีของรัฐอยู่
ค่ะ
นะครับไปลดภาษีไหมซึ่งแบบนั้นก็คือเท่ากับว่ารัฐเป็นคนจ่ายเพราะรัฐจะได้รายได้น้อยลงไปดูกองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันก็คือประชาชนนี่แหละที่พอราคาน้ำมันมันถูกๆแล้วก็จ่ายไปแล้วเงินในส่วนต่างก็เก็บเข้ากองทุนเผื่อวันไหนราคาน้ำมันมันแพงก็เอาเงินตรงนี้มาใช้ก็เป็นภาระของประชาชนมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าไอ้พูดสองส่วนเนี่ยภาระรัฐบาลกับภาระประชาชนไม่เห็นพูดถึงภาระเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการเลยหลายคนก็เลยออกมาตั้งคำถามข้อนี้กัน
อืม อืม ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ออกมาตั้งคำถามนะคะก็คืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลังนะคะก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลเนี่ยค่ะท่านออกมาบอกเลยนะคะว่าเอ๊ะหลงกลกันอยู่หรือเปล่าสำหรับคุณพีระพันธุ์นะคะเชียร์อยู่นะในการทำงานเนี่ยค่ะแต่ว่ากำลังสงสัยว่าเป็นการทำงานแบบหลงทางแล้วก็หลงกลหรือเปล่าอย่างที่คุณอ๋องบอกไปว่าการบริหารราคาน้ำมันมันจะมีสองกระเป๋าก็คือกระเป๋าของรัฐแล้วก็กระเป๋าของผู้ประกอบการดังนั้นการจะช่วยประชาชนมันก็ต้องไปรื้อโครงสร้างน้ำมันแต่ว่าคุณยังปล่อยให้กลุ่มธุรกิจเป็นเสือนอนกินแล้วก็ไม่ยอมเอากำไรเหล่านั้นเนี่ยนะคะมาแบ่งให้ประชาชนแล้วรัฐบาลก็มาควักกระเป๋ารัฐก่อนเพื่อที่จะไปช่วยอันนี้ก็เลยมองว่าอันนี้มันไม่เป็นธรรมนะคะประเด็นเรื่องของการลดภาษีน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดถ้าเกิดว่าไปดูนโยบายลุงตู่เนี่ยนะเขาบอกมีการปรับราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดและโซฮอล์เก้าสิบห้าราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันต่างกันไม่เท่าไหร่เนาะเข้าใจว่ารัฐบาลลุงตู่เนี่ยมองว่าการให้มีชนิดน้ำมันในในในปั๊มน้ำมันมากไปเนี่ยทางปั๊มมันจะมีหัวจ่ายเพิ่มมันก็เลยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยความจำเป็นเนี่ยมันค่อยๆถอยลงมาแล้วนะคะแต่ไปมองว่าคุณพีระพันธุ์เนี่ยไปเลือกลดราคานี้มันสวนทางกันหรือเปล่าเพราะว่าตามต่างจังหวัดนะคะปั๊มขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยมันแทบจะเลิกขายโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดไปแล้วการที่คุณพีระพันธุ์เลือกที่จะไปลดโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดมันก็จะทำให้ประชาชนหันมาเติมโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเพราะว่าราคามันลดไงมันจะทำให้ปั๊มเล็กที่เขาเลิกขายไปแล้วเนี่ยเขาจะมาเรียกร้องอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งข้อสังเกตแล้วเนี่ยมีปั๊มใหญ่ไม่กี่ปั๊มอะที่ขายโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอยู่นะคะก็เลยแบบว่าเอาอย่างนี้ฝากนะคะก่อนจะกดราคาให้เกิดข้อแตกต่างสองบาทเจ็ดสิบสตางค์หรือสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อลิตรเนี่ยนะคะคือมันสวนทางกับการลดค่าใช้จ่ายขายปลีกทีนี้จะแก้ปัญหาคนที่เป็นเสือนอนกินยังไงคือก็อยากจะให้เอาเงินของพวกภาคเอกชนเนี่ยแหละมาช่วยนะคะมันจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกับปั๊มใหญ่ปั๊มเล็กเปล่านะคะที่สำคัญเสนอด้วยไม่ใช่ติอย่างเดียวนะคะก็บอกว่าไปรื้อโครงสร้างธุรกิจน้ำมันเพื่อคลายบางส่วนก่อนไม่ควรจะไปลดภาษีให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกู้เงินมาลดอันนี้ถือว่าหลงทางแล้วก็ควรจะลดกำไรให้กับผู้ประกอบการเพราะว่ากำไรก็เท่ากับเงินของประชาชนก็ควรจะลดราคาด้วยเงินของประชาชนนะคะ
อืมเนี่ยฮะ
ก็เป็นข้อที่คุณธีรชัยฝากไว้ให้คิดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณธีรชัยค่อนข้างที่จะชื่นชมการทำงานของคุณพีระพันธุ์นะเขาบอกว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานแล้วก็รัฐมนตรีพลังงานในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็คืออาจารย์สุพัฒนพงศ์ก็อยู่ในพรรคเดียวกันอืม
ครับ เหมือนกันนะฮะ คือทีนี้ในมุม <coughs> อาจารย์ชัยเขาแบ่งแค่สองกระเป๋าก็คือกระเป๋าภาครัฐกับกระเป๋าเอกชนแต่เมื่อกี้ที่ท่านรัฐมนตรีพลังงานก็คือคุณพีระพันธุ์ก็บอกว่ามันมีเรื่องกองทุนน้ำมันด้วย
อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งกองทุนพูดตรงๆก็คือกระเป๋าเอกชนตรงๆพวกเรานี่แหละที่เวลาเติมน้ำมันแล้วก็จ่ายเข้ากองทุนไปนะครับเขาก็เลยสุดท้ายก็ตั้งคำถามแหละว่ากระเป๋าเอกชนที่เป็นผู้ค้าน้ำมันใช้คำนี้แล้วกันตั้งแต่การกลั่นการค้าการส่งอะไรนะฮะเขาต้องจ่ายบ้างหรือเปล่านะฮะอ่ะ
อืม